นะคะ
โอเคอ่านะฮะเดี๋ยวนะฮะตรงในตอนนี้ก็คือ
ลงลง
มันมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังดูดูข้างหลังให้หน่อยครับดูข้างหลังให้หน่อย นะฮะก๊อปก๊อป ก๊อปปี้หมดนะครับยกเว้นตัวเลขนะครับที่ยกขึ้นนะฮะ นะฮะโอเคนะครับ
ไปค่ะลงไปหาเขาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้ว ฮัลโหลครับผม ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ ป้อมแล้วนะครับนิคมสร้างตนเองปราสาทนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
สวัสดีครับ
โทษนะฮะผมเห็นความผิดปกติซึ่งผมไม่ค่อยสบายใจเลยตอนนี้ทางสำสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากจะคุยด้วย คุยเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โทษนะฮะโทษนะครับแป๊บนึงนะครับโอเค โอเคครับผมคุยเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะได้แต่งงานแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพอดีทางเราขออนุญาตสอบถามข้อเท็จจริงไม่ทราบว่าในกรณีนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะเนื่องจากมีประชาชนมีการติดต่อเข้ามานะคะเกี่ยวกับว่าการออกใบสั่งนะคะท่าน
ครับ
เขาก็ที่ว่าเขาบอกว่าในส่วนของการออกใบสั่งในส่วนของตรงที่ว่ามีการก๊อปปี้อะค่ะแต่เขามีการดูในเอกสารแล้วทุกส่วน ในการก๊อปในส่วนของการก๊อปปี้ก็คือมีส่วนตัวหนังสือหรือว่าอะไรตรงหมดแต่ว่าตรงตัวเลขเขาบอกว่าเหมือนทางเจ้าหน้าที่ค่ะไม่ได้มีการเขียนให้มันติดกับทางกระดาษก๊อปปี้มันเป็นการเขียนเป็นลายมือใหม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะท่าน
อ่าก๊อปปี้ยังไงเนาะครับ ไหนไหนพี่
นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ด้วย นี่ฮะ การ copy เนี่ยมีการยก ยกตัวหนังสือออกนะฮะ จากเดิมตรงนี้นะฮะนี่ อันนี้อันนี้อันนี้มีการ copy นี่ติด copy หมดยกเว้นตัวหนังสือตัวหนังสือที่เป็นตัวเงินเนี่ยจะถูกยกขึ้นมา เห็นไหมฮะอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะผมเห็นหลายครั้งละแล้วก็ อ่านะครับเนี่ยฮะตรงนี้ตรงนี้เห็นหมดเห็นไหมฮะติด copy ติด copy ติด copy หมดแต่ตัวเลขเนี่ยมันไม่ติด copy นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นเลขเป็นเลขคดีไหมครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยไม่ติด copy ตัวเลขไอ้ค่าปรับเนี่ยเป็นเงินหนึ่งพันเนี่ยไม่ติดก๊อปปี้
อ๋อเดี๋ยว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 ผมดูให้นะครับ
อ่านะครับถูกไหมฮะมันไม่ติดก๊อปปี้
ครับผม
ทีเนี้ย
ค่ะก็คือจะมีการพูดคุยนะคะจากการตรวจสอบ
ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
ได้ค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวที่ทางเราจะมีการติดต่อกลับมาแล้วก็เขาติดต่อกลับมาอีกครั้งได้นะคะถ้ายังไงอยากให้ลองพูดคุยกันก่อนนะคะว่า
เมื่อกี้พี่ก็ตกใจว่าหนูทำอะไรก็เลย
ไป
ครับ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  ครับ ครับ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 สวัสดีครับ
พอดีผมเป็นสื่อมวลชนครับจะไปททท
เอะใจตรงนี้
ทีเนี้ย ทนายรณรงค์ครับแกเตือนผมมาเรื่องนี้เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมก็ส่งไปให้แกเรียบร้อยแล้วด้วยทนายรณรงค์ว่ามันมีการเขียนใบสั่งที่ที่ผิด นะครับตรงนี้คือคือมีการเขียนตัวเลขจริงครับแต่ว่าไม่มีก๊อปปี้ฮะ เห็นไหมฮะมีการยกตัวเลขออกจากก๊อปปี้จากเดิมเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ในก๊อปปี้เนี่ยนะครับมีการยกตัวเลข
เอาไป
เฉพาะตัวเลขออก ผมไม่มีปัญหาเรื่องการปรับครับแต่ว่าผมมีปัญหาเรื่องการที่เงินตรงนี้ตัวเงินตัวนี้มันไม่ถูกเขียนลงไปใน Copy อันนี้ผมสามารถดูในเลขที่ Copy ได้ถูกต้องไหมฮะ
อันอันนี้ปรับไปขับขี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ คือตอนนี้ผมบอกกับทาง สำสำสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าผมยังจะไม่ลงสื่อนะแต่ว่าผมแค่อยากมาบอกเฉยๆเพราะว่าผมส่งเรื่องให้ทนายรณรงค์แล้วเพราะแกเป็นคนเตือนผมเองว่า ระมัดระวังด้วยเขียนตัวเลขตรงหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้ผมไม่มีปัญหาที่ปรับ หนึ่งพัน ผมไม่ขอเงินคืนแต่ผมมีปัญหาตรงที่ว่าทำไมถึงไม่มีก๊อปปี้ตรงด้านหลังซึ่งตัวนี้
คือคือคือบางทีบางทีเขาเขียนเวลาเขาเขียนเลขคดีเลขอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้เลขคดีมาชัดคือเขาเขียนเลขคดีเขาเขียนนำเขียนไอ
อ่า จริงจริง เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่าอันนี้มีการเขียนที่มีน้ำหนักที่เท่ากันครับแต่ว่าทำไมถึงไม่มีก๊อปปี้ติดเลยสักนิดสักนิดก็ไม่มี
เขียนไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ
ครับ
อีบางที
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่ามันมัน
มันบางทีมันก็เป็นน้ำหนักปากกานะอะไรนี้เนาะ
ครับผมเข้าใจเพราะว่าใน Copy ก็ต้องมีเขียนผมขอดู Copy ฮะผมขอดู Copy ตัวนี้ได้หน่อยนะฮะผมขอดู Copy หน่อยครับ Copy
ก็ อยู่อยู่ไว้ก่อน
Copy ตัวนี้นะฮะศูนย์ศูนย์เล่มที่นะฮะเล่มที่ เลขที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งฮะตัวแรกเลย นะครับ มาขอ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 อนุญาตดูตรงนั้นหน่อยฮะ
เล่มไอ้เล่มอันนี้อยู่ไหมหรือว่ากลับไปโรงพักกัน กลับไปโรงพักแล้วครับ
อืมยังเขียนตรงนี้อยู่ครับอันเดียวกันฮะอันเดียวกันฮะ
เดี๋ยวนะพี่แค่นี้ก่อน
พี่ครับ พี่เห็นเหมือนผมไหมพี่เห็นเหมือนผมไหมพี่ว่าว่าตัวเลขมันไม่ถูกเขียน พี่ เนี่ยหนึ่งพันบาทเนี่ย หนึ่งพันบาทเนี่ยพี่เห็นไหมฮะ มันถูกยก ออกไปจากก๊อปปี้พี่เห็นไหมพี่ พี่เห็นไหมฮะ
มันไม่ใช่ถูกยกมันรู้
มันถูกยกพี่มันไม่ถูกยกเขาก็เขาก็กันไว้เพราะว่าอันนี้ในก๊อปปี้มันมีหมด ที่ในพวกไอ้พวกไลน์กลุ่มพวกขับรถอ่ะเขาลงกันตั้งเยอะตั้งแยะพี่ว่าระวังไว้เขียนไว้เนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเขียนไว้แบบเนี้ย
อืม
อ่าเนี่ย เนี่ยนะพี่คือผมอ่ะ ผมอ่ะเป็นสื่อมวลชน
ครับ
นะครับผมผมก็เลยบอกแจ้งกับทางท่านไว้เรียบร้อยแล้วแหละว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาต คือตรงเนี้ยลงสื่อ นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมแจ้งพี่ไว้ก่อนว่า อ่าพี่เห็นเหมือนที่ผมเห็น ผมเชื่อว่าพี่เห็นแต่พี่จะบอกไงก็เรื่องของพี่แต่พี่เห็นอย่างที่ผมเห็น
ไม่ไม่ไม่ใช่คือประเด็นในส่วนนี้
อ่า
คือ เราก็ในส่วนที่เราทำตรงนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนของพี่อ่ะคือส่วนของพี่แต่อันนี้คือส่วนที่เขาเขียนอยู่ข้างใน
อ่า อืม
ที่เขาเขียนอยู่ด้านใน
อืม
อ่าครับเขาเขียนอยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าตัวอื่นเนี่ยตดติดก๊อปปี้หมดเลยแต่ทำไมเขียนตรง
อืม
หนึ่งพัน บาทแล้ว หนึ่งพัน บาทในภาษาไทยและตัวอาราบิกเนี่ยดันไม่ติดพี่
เฮ้ยมันก็อาจจะติดก็ได้
โอ้โห
เออไม่ใช่ว่า
พี่ มันมองแค่นี้ก็รู้แล้วอย่างน้อยมันก็ต้องติดนิดนึงอันนี้มันไม่ติดผมเข้าใจอยู่พี่ผมผมแจ้งพี่เฉยๆพี่จะได้รับรับทราบอีกอีกท่านหนึ่งขอบขอบคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ